สวัสดีครับผม ก็เพิ่งเลิกงานครับผม เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตครับบอนสีครับผม นี่ครับ ก็ได้เพิ่มมาครับ ก็ สองอันนี้ครับผม แล้วก็อันนี้ครับแยกมาจากกอนี้ครับผม นี่ครับ ดูครับเขาแตกเยอะมากครับ อันนี้ผมเพิ่งฉีดฉีดน้ำลงไปครับผม นี่ครับเป็นสเปรย์ฉีดน้ำครับ ตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่ครับเนี่ย ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรครับเนี่ย อันนี้ ช่วยบอกหน่อยครับผม ผมไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์ พันธุ์อะไรอันนี้ เพิ่งได้มาครับเนี่ย ไปขอเข้ามา ก็คือว่าไปแยกกอ จากเขามาครับผม ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นสาวน้อยปะแป้งครับผม ก็ได้มาใหม่ ก้านเขายาวมากครับ ดูครับก้านเขา อันนี้อันนี้ก็ได้มาใหม่ครับ น่าจะเป็นกวนอิมหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แล้วต่อไปก็จะแยก ตัวนี้กำลังแตกกอครับผม น่าจะเป็นฮุกหลงตัวนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นสองสองต้นแล้ว เขากำลังแตกหลอดมาอีกอันนี้ ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวจะแยกออกมาครับ เขามีสองกอ อันนี้ก็เป็นกล้วย กล้วยแคะกล้วยด่าง แต่ว่าต้นนี้เขา ต้นนี้เขาสวยมากครับ งามมากต้นนี้ ตอนมาใหม่ๆเนี่ย ผมมาแช่น้ำไว้สองวันถึง ได้ปลูก จนมันเหี่ยวหมดแล้ว เหี่ยวหมด แล้วก็พวกใบพวกอะไรยอดอะไรอย่างเงี้ย มันมันเหี่ยวแห้งหมด ผมก็เลยตัดตัดอย่างนี้เลย ตัดเป็นท่อนเลยอย่างนี้เลย ปลูก แต่ตัวนี้จะเหลือยอดยอดหนึ่งเอาไว้ ตอนตอนนี้ผมปลูกทีแรก ทีนี้มันก็เลย ไม่โตเหมือนเท่าต้นนี้ครับ ต้นนี้โตกว่า แล้วก็งามกว่า แต่ว่าตัวนี้ผมแยกหน่อไปแล้ว เขามีหน่อแล้ว ผมแยกขายไปแล้วหน่อนี้ เขาก็เลยไม่ค่อยโต ตัวนี้เขาจะโตครับ โตมาก ก็ตะเภานี่ก็เก็บ แทบทุกวันครับ ยิ่งเก็บยิ่งออกครับผม นี่ครับ อันนี้ปลูกไว้ในกระถางตอนนี้ปลูกไว้ดิน น่าจะเป็นเพราะดินมากกว่าครับผม เพราะว่าผมขุดหลุมแล้วก็เอาดินที่ซื้อมา รองพื้นไว้ข้างล่างแล้วก็ปลูก แล้วก็เอาดินเก่าเป็นลูกรังเนี่ยกบหน้าดินครับผม ปลูกไว้ต้นเล็กๆต้นนิดเดียว ตอนนี้มันโตแล้ว ก็ยิ่งอันนี้น่าจะเป็นตะเภาแดงครับอันนี้ เพราะว่ากลิ่นเขาจะแรงกว่า ก็จะมีขาวปนด้วยครับอันนี้สีขาว ส่วนนี้เป็นสีแดงครับ เนี่ย ปลูกเอาไว้เวลา ผัดเผ็ด พวกไก่พวกหมูพวกเนื้ออย่างนี้ จะได้ไม่ต้องไปซื้อเขาครับ ก็มีสายยางครับ ไอ้ที่เป็นสีขาวๆนี่ผมใส่เปียกไข่ครับผม นี่ครับเปียกไข่ ตำเอาไว้ยังไม่หมดครับ ก็กระถางก็ยังเหลือสองสี่หกใบครับยังเหลืออยู่ ดินก็ยังเหลือครับ ก็จะใช้เป็นดินแบบนี้ครับปลูกผมว่ามันมันดินอันนี้มันปลูกแล้วมันงามครับ นี่ครับดิน ถุงสีม่วงๆนี่ครับปลูกแล้วงามครับผมได้เยอะด้วยถุงละยี่สิบบาท อันนี้ก็ยังเหลือครับ อันนี้เหลือสองถุงเต็มๆอันนี้เหลือ ก็เก็บเต็มครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสเปรย์สเปรย์น้ำเอาไว้ฉีดครับผม เวลาแดดร้อนๆเราก็ฉีดใบครับ ส่วนที่เหลือนี่ก็พวกดินพวกกระถางเนี่ย เดี๋ยวผมจะแยก จะแยกตัวนี้ออกมาครับ ตัวนี้มันแตกมาเยอะมากเนี่ย เดี๋ยวแยกออกมา สักสองกอ แล้วก็ อันนี้อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวแยกออกมา อันนี้อีกสองกอเนี่ย อันนี้สองกอ แต่ว่าเขาเขาจองไว้แล้ว กอหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวแยกออก เดี๋ยวผมมีเวลาเวลาว่างก่อน เพราะว่าผมเพิ่งเลิกงานมา ยังไม่มีเวลาว่าง ก็ประมาณนี้ครับอัปเดตจากชุดที่แล้ว ประมาณนี้ครับผม เวลาเลิกงานมาก็นั่ง กินกาแฟแล้วก็นั่ง ดูเล่นๆถอนหญ้าถอนอะไรแถวๆนี้ ไปเรื่อยของผมครับผม ก็เป็นความสุขส่วนตัวนิดๆหน่อยๆครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกหมายไม่ได้ตกปลาครับทำงานครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมครับผม นี่ก็เป็นบ้าน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม เผื่อว่าจะได้พันธุ์ใหม่ๆมาเพิ่มอีก ก็ไม่ได้ซื้อมาครับ ก็ไปหาขอเขา เอาไปแลกเปลี่ยนเขาบ้าง เขามีพันธุ์ไหน เราก็เอาไปแลกเปลี่ยนเขาครับ แล้วก็ได้มาเพาะพันธุ์ ก็ปลูกไว้สวยๆงามๆครับ ถ้ามีคนถามซื้อก็ขายครับผม ขายไม่แพงครับ ต้นร้อยกว่าบาทครับ แต่ฮกหลงตัวสีสีชมพูนู้นก็ อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ครับผม ก็จะขายประมาณนั้นครับ ส่วนพวกกล้วยถ้ามีหน่อก็ หน่อละห้าสิบหกสิบก็ขายครับผม ส่วนพวกนี้ก็ ประมาณแปดสิบบาทครับ นี่ครับแปดสิบบาท มันน่าจะเป็นลายลูกไม้ครับตัวนี้ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้พันธุ์อะไรเนี่ย เจ้าของเขาก็ก็ไม่ได้บอก รอให้มันแตกเราค่อยแยกพันธุ์ นี่ก็เป็น สาวน้อยปะแป้ง ตัวนี้ก็จะได้ประมาณห้าสิบหกสิบบาทครับ พันธุ์นี้ โอเคครับ ยังไงก็วันนี้ก็พอแค่นี้ครับ ครับผม ก็มาอัปเดตให้ดูครับผม จากคลิปก่อนนู้น ประมาณนี้ครับผม เพิ่งเลิกงานกลับมาครับ ฝนก็ทำท่าจะตก โอเคครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ จากน้าโรจน์คนตกปลาครับผม